สวัสดีค่ะทุกคนพบกับอาจารย์อัญญารัฏฐ์เกิกวิเชียรนะคะ วันนี้อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ ช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 เดือนพฤศจิกายน 2565 นี้นะคะวันที่ 1 นะคะ คุณจะมีเกี่ยวกับเรื่องการทำสัญญานะคะ หรือว่าเจรจาต่อรองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะคะ ก็แนะนำว่าให้เสี่ยงโชคไว้ได้ค่ะนิดๆหน่อยๆนะคะ อย่าไปเยอะจนเกินไปนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 นะคะ ก็ช่วงนั้นก็งานก็จะดูยุ่งหน่อยนะคะ คุณอาจจะมีความเครียดหน่อย แต่ว่ามันก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้นะคะ ดูแล้วอาจจะอ่อนแรงบ้าง แต่ว่ามันก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะ และช่วงระหว่างวันที่ 6-7 นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรัก คุณอาจจะมีความขัดแย้งกับคนรักก็ได้นะคะ รวมถึงการใช้จ่ายเงินทองที่มีรายจ่ายมากพอสมควรนะคะ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ